ต่างชาติ วัดพระธรรมกาย ได้ให้การต้อนรับคุณฮวน ชลอสเซอร์ สถาปนิกชาวสเปน ผู้หลงใหลทั้งในความงามของสถาปัตยกรรม และความสงบของใจ ซึ่งรู้จักวัดพระธรรมกาย จากการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และเกิดความสนใจในความงดงามเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมวัด โดยเมื่อราว ยี่สิบ ปีก่อน เขาเคยบวชที่อำเภอปาย จังหวัดเชียงใหม่ ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาได้รู้จักสมาธิ และฝึกตนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เขานั่งสมาธิวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก โดยในครั้งนี้เมื่อได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย แม้จะเป็นวันธรรมดาที่วิหารปิด เขาก็เพียงนั่งลงเงียบๆ สูดลมหายใจ และปล่อยใจให้สงบอยู่กับบรรยากาศรอบตัว ซึ่งได้กล่าวว่า สถาปัตยกรรมวัดพระธรรมกาย คือภาษาของความสงบที่พูดกับใจ โดยไม่ต้องใช้คำพูด และจากการมาเยี่ยมวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ เขาประทับใจในทุกศาสนสถานที่ได้ชม ไม่ว่าจะเป็นมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อุโบสถ จักรแก้ว และโดยเฉพาะที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ที่ได้ร่วมกันนั่งสมาธิบริเวณเสาคู่ เขาบอกว่าได้รับประสบการณ์ที่แจ่มใสและลึกซึ้งในใจ และก่อนเดินทางไปศึกษาด้านสถาปัตยกรรมต่อที่บาหลี เขาได้กล่าวชื่นชมในความเป็นระเบียบ ความสะอาด ความงามเรียบง่าย และพลังแห่งสันติสุขที่สัมผัสได้จากวัดพระธรรมกายแห่งนี้ค่ะ